สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำวางผังห้องน้ำกับห้องน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เทลีนเรียบร้อย เทลีนรอบบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเตรียมทำคานคอดินนะคะ ทำคานคอดิน เทดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทำคานคอดินก็ใช้เหล็ก 9 มิลนะคะ ใส่กาวอีบ็อกซี่ทำไว้ทุกเสาเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนห้องน้ำกับท่อสุขภัณฑ์ก็อยู่ประมาณนี้รอบๆให้ดูนะคะ ส่วนดินก็ยังไม่ทันให้เรียบร้อย เพราะว่าต้องทำคันคอดินให้เรียบร้อยก่อนค่ะ พอดีทำกันแค่สองคน จะช้าหน่อยนึงก็จะค่อยๆลงมาให้เรียบร้อยให้เรื่อยๆนะคะ ไม่รีบช้านิดนึงค่ะ พอดีทำกันแค่สองคน สร้างบ้านด้วยสองเรา จะทำแบบนกอะค่ะ เราทำบ้านเองได้ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวจะลงอัพมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องของเราค่ะ สวัสดีค่ะ